ดีจ้า รับคำท้าครั้งที่ 2 น้องปูมาอีกแล้วจ้า วันนี้จะเป็น High Knee Mountain Climber และ Burpee ก็จัดไปอย่างละ100จ้าสำหรับแต่ละท่า ท่าที่ 2 Mountain Climber
นาคม หลอกให้ไปถอนเงินสาขาดังกล่าวนะครับ 4,400,000 บาท ครั้งที่สอง
และสุดท้าย Burpee นะจ๊ะ อันนี้แบ่งทำเป็น Full Burpee ก็คือวิดพื้นด้วย 10 20 ที แล้วก็เป็นแบบ Push up ลงไปทั้งตัวอีก 20 ที แล้วก็ทำไม่ Push up เป็นแค่แบบ Half อีก 60 ที่เหลือ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
จังหวัดสินธุทางตอนใต้ของปากีสถานนะคะ หลังจากรถไฟโดยสารสายมิลลัตเอ็กซ์เพรสเกิดตก
เสร็จแล้วจ้า